อสาตุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้วันที่สาันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยสาธิเอ็ดก็มาเริ่มบันทึกตอนที่สองของหนังสือเล่มที่้าสำหรับก่อนที่จะบันทึกเถิดใดเรื่องอื่นๆ ก็ขอแจ้งข่าวกุศลก่อนวันที่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้เสื้อผ้ามาก็ดีให้พระองค์มาก็ดีสําหรับเสื้อผ้าของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ให้มาแล้วทั้งหมดแจกไปแล้วจริงๆเกือบพันชุดเพราะแจกทยอยทยอยเรื่อยๆกันมาจนทั้ง,งข้างหลังสุดในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็วัน พรุ่งนี้คืงที่ยิ่ห้ทันวาคมสอง1ันหิเอ็จะแจก,แจก้าห่มเป็นงวดที่สองพาหมนี้นุจมนสุขสันพรอนามกุลเขาบ้านยังไงก็ไม่ทราบนึกไม่ออกแต่ในเพียงนึกออกว่าเสริมสุขสัรท่านพลอากาศโทเสริมสุขสัรคือวิดาของเธอนุสมนบริจาควันแล้วสามร้อยผืน ในกำลังจะบริจาคอีกอีกสามร้อยผืนนอาจจะอาจจะหุ้นกับคุณนึงใายคอมมันหรือไม่ก็ไม่ทราบรวมความว่าผ้าห่มทั้งหมดหกร้อยผืนจะแจกันที่ที่สิบห้าท่านวายคมสองพันห้าร้อยสันเอ็ดเป็นงวดที่สอ <c oughs> <c oughs> ก็ขอสมมทนายจับรรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด ที่ทิศส่วนกุศลคอามขาโทษที่เสียสละนำผ้าส่งมาให้แล้วก็บรรดาท่านทังหลายได้สงเคราะห์ให้เสื้อผ้าเป็นพิเศษก็มีแล้วก็ผ้าของผมก็ตามย่งนุษสม,มนล้วต้อยเป็นต้นสำหรับเสื้อผ้าบรรดา,าท่านพุทธศาสนิกชนมากด้ยกัน <c oughs> ขอทุกท่านยงมีแต่ความสุขสััสที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลา <c oughs> ัถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสุขความาัถนาตอนนี้ไปก็มาคุยเรื่องการชมทองคําสําหรับในข่านตอนนี้ไปจะ่บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นเรื่องของความฟ้งองนิทากนก็นแล้วกันจะเป็นความฝันฝันก็มันเฝือฝันมานานแล้ว เอาเป็นนิทานก็นแล้วกันนิทุเรแปลมาจากที่ไกลเรื่องไม่ไกลแสงไกลซึ่งเราไม่สามารถจะไปทบทวนมันได้ก็ถือว่าเปนาน็นนิทานนิทานตอนนี้หรือว่าตอนก่อนได้พูดมาจบถึงตอนที่จังหวัดอุทัยธาน,นีมีทองคำแต่การพูดแบบนั้นบรรดาท่านุทธบริษัท รู้สึกอึดอัดมากเหมือนกันเ็าบอกสถานที่ไม่ได้บอกได้แต่เพียงจังหวัดบอกอำเภอา้ก็บอกอยังไม่ควรบอก <c oughs> แต่การที่มีความสำคัญคือว่ายังไม่ถึงวาระที่จะนำทองคำขึ้นมาข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพึงเข้าใจว่าวาระนี่เป็นเรื่องใหญ่เช่นน้ำมันก็เมืกัน รู้เรื่องน้ำมันมาตั้งแต่ปีพศ .2518 แต่ว่าเทวด,ดาท่านบอกว่าต้องพศ .2524 ขอร้องท่านท่าไหร่ก็ตามทีท่านบอกวาระไม่ถึงสำหรับเรื่องทองคำนี้ก็ไม่กันต้องอาศัยวาระถึงขยันถามนั้นว่าเมื่อไรจะถึงวาระนั้น ท่านก็ตอบว่าวาระที่ถึงนั่นก็คือว่าคนกำลังใจของคนเป็นสาธารณประโยชน์ท่านตอบกว้างๆนะบรรดาท่านพุทธริษัท <c oughs> ถ้ากำลังใจของคนที่มีอำนาจเป็นสาธารณประโยชน์เวลานั้นทองคำในประเทศไทยก็ดีแร่ธาตุที่มีคุณค่าต่างๆก็ดีทุกอย่าง จะขึ้นมาอยู่ผิวดินหมดจะจับออากมาจะมานำมาใช้ได้โดยง่ายแต่ว่าหากว่ากำลังใจของคนที่มีอำนาจยังเป็นอัตตประโยชน์อย่างนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นก็เป็นการเข้าใจตามนี้ก็แล้วกันสาธารณประโยชน์อัตรประโยชน์แปลว่าอย่างไงอาตมาก็ไม่ทราบ ช่วยหาคนอื่นแปลให้ทราบด้วยถ้ายังไม่เข้าใจนะถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญ,ญาตท่านขอดูทั้งเมืองอ,อุทัยเฉพาะในเขตของเมืองอ,อุทัยไม่ใช่เฉพาะอำเภอ,อเอมืองนักทุกอำเภอที่มีอยู่ว่ามีทองคำจิูวจริงๆขี่แห่ง ท่านก็ตอบมาทันทีว่าทองคำพอที่จะนำมาใช้ได้เป็นประโยชน์ส่วนใหญ่จริงๆสามแห่งแต่และแห่งทองคำทั้งหมดมีน้ำหนักหลายตันแต่ถ้าดีว่านี้ไม่ใช่ทองคำแท่งทองคำแท่งก็ดีทองคำรูปพัณฑ์ก็ดีเป็นของมีเจ้าของ อย่างนี้ไม่ใช่ทองคําธรรมชาติเป็นของมิยาของรื่เป็นธรรมชาติแต่ก่อนแล้วมิยาขรปุกรองไม่ไดัไม่เกี่ยวกับคาทองคาที่ว่านี้ทองคําที่พูดเมื่อกี้นี้เป็นทองคำมเมล็ดเล็กๆ,ๆเป็นของทาง้าทองคําธรรมชาติสวยงามมากท่านบอกว่ามีสามจุดใหญ่เอาจุดใหญ่ในจุดย่อย แค่คนเอามือไปเขี่ยแล้วก็ได้มาได้วันสลิงสองสลิงบ้างคนเฟืองบ้างบางทีคนโชคดีก็ถึงบาทบ้างเอามาร่อนกันอย่างนี้ไม่คิดก็าส่วนร้อยเอาจะเป็นแหล่งใหญ่ๆจริงๆมีสามแหล่ง <c oughs> แต่และแหล่งถ้าได้รวบรวมกันทั้งหมดนี้น้ำหนักแหล่งละหลายตันทช่นเสียง,งที่บอกมาบอกไม่ควรจะคิดนับเป็นตันหลายสิบตัน มากแต่เวลานี้ยังลึกอยู่กวับผิวดินมากมองไปว่าลึกสักประมาณสิบเมตรเนี่ยมันจะเลยสิกิโลเมตรรวมความว่าในเมื่อย,ยังไม่ถึงวาระก็ยังไม่ถึงวาระก็แล้วกันอยู่ตรงไหนท่านไม่บอกมาเราก็ไม่บอกไป <c oughs> ก็รวมความว่าจะเที่ยวดินแดนต่างๆแต่ละจังหวัดก็มีทรัพย์สินอะไรบ้างก็ชัาอึดอัด เมื่อพบแล้วก็พูดไม่ได้ถนัดที่ป็นการหนึ่งถ้าพบแล้วถ้าคนอื่นเขาอยากจะไปพบว่างเขาลืมไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานนั่นก็ลําบากเหมือนกันอาจจะโมเมปูเปตันนังวันิทานไปเรื่องจริงแต่บังเอิญนิทานไปตรงกับของจริงว่าเรื่องความจริงของนิทานถ้านิทานไม่ตรงกับความจริงก็เรื่องความจริงของนิทานเหมือนกันนิทานเอาอะไรกับนิทาน ในเมื่อมองไปดูทองคำเป็นที่ชอบใจก็กลับวัดดีกว่า <c oughs> ในเมื่ออะไรกันไม่ถนัดก็มากลับวัดดีกว่าไหวพระตามปกติสำหรับพี่ชายใหญ่ที่คอยยืนยามพุงฟุง้ยค่อนขนอยู่นั่นเมื่อกลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดินรอบรอบวัดท่าสวง ที่วัดท่าสูงเนี่ยทองคําส่วนย่อยเขามีอยู่ที่มีโรนน้ำหนักประมาณตันสองตันเนี่ยเขามีอยู่เพเป็น,เป,นเป็นของมีเของแต่ว่าตั้งแต่ปีพศ2513ัน้าเขาก็เลื่อนเขาอยู่ใต้ตึกหมดแล้วหลบออกมาส่วนใหญ่นอกจากนั้นก็ก็ยังมีส่วนหรืออีกสิ่มีนของเย้าของก็บริเวณที่ตึกรับแขกใหม่ ลานนั้นทั้งลานเต็มไปได้วยทองคําเออปลายกฏว่าเป็นทองคํไหลเจ้าของถามได้ว่าใครเป็นเจ้าของมั่งท่านบอกว่าจุดนี้แถบนี้มีทองคํามากมีเงินไปส่วนน้อยทองแท่งทองโลหพันมีเพชรลอยบ้างท่านบอกว่าส่วนนี้เป็นของของคุณแผนเจ้ส่วนกึ่งกลางมาตรงนี้ผมมาตรงนี้มากอยู่เป็นของขุน อเป็นของพยาการบุรีได้ตอนนี้ได้ได้ขมาอีกตอนนี้เป็นของของวันทองขวลาทองกับวันทองท่านว่ามาอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนั้นไปตามเรื่องตำราของนิทานแค่เอาจริงเอาจังอะไรก็ไม่ได้กลงความว่าเทว่ากันไปจริงบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็เป็นทองส่วนบุคคลทองเต็ม มีเป็นเรือชนช่าบ้างเป,เป็นเป็นตุ่มบ้างแถมในน้ําก็ยังมีอีกเป็นในน้ํามันอยู่เฉพาะในน้ําอยู่ใต้ดินในน้ําเพราะว่าดินดินในน้ําเวลานั้นมันเป็นแม่ดินบกน้ําไม่ได้ท่วมวต่น้ําเล็กกว่านี้เวลานี้มันน้ํามันใหญ่ขึ้นมาก็ซัดดอยดินที่ทับข้างบนหายไปเหลือแต่ดินข้างล่างทับตุ่มอยู่เป็นตุมต่มๆวา,างเรยียงดอยก็มนตุ่มใหญ่เจ็ดเจ็ดเจ,จ็ดตุม่ม แถวและเจ็ดตุ่มนี่สามแถวแต่ว่าล้ำกันบ้างอะไรบ้างไม่ไป็นเสมอกันกพอมาดูรอบๆบ,บริเวณทิ้งความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณที่จะสร้างตึกรับแขกใหม่จะพูดให้ฟังสมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนี่เป็นพศสองพั้าร้อยสิสาเป็นพศสองพั้าร้อยสองนี่กว่า ก็มีคนคนหนึ่งเข้ารถไถมาเจิมก็บอกรถไถองเขาเขาซื้อท่อกันมาก็ารู้สึกว่าถ้าไถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงเศษๆความร้อนจะขึ้นสูงแล้วก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไถต่อไปทำงานไม่ได้สะดวกเขาค้อยเจิมแก้ ก็บอกก็ว่าเจิมเป็นวิธีกรรมจะแก้ความร้อนได้หรือไม่ได้เราไม่ทราบเพราะนั่นไม่เกี่ยวเครื่องยนต์แต่การการเจิมจะมีผลเป็นระการใดก็ไม่ยอมรับเหมือนกันมาเจิมมามาเจิมก็เจิมให้ตามวิธีกรรมที่คนชอบก็ว่าจากตามเรื่องตามราวไปก็ทําตามนั้นเวลาเจมก็เชิญท่านจารุมหาราช ม็เจอมเสร็จในบริเวณที่ตั้งตึกรับแขกไว้เวลานั้นเป็นต้นมะพไผ่ก็ไผ่ที่ใช้ลําไม่ได้ก็ไผ่เป็นเล็กๆมากเป็นเรียวๆซะมาก <c oughs> แล้วก็มีต้นมะม่วงต้นมะม่วงที่อดีตเจ้าวาดหวงแหนนักจะทําทอะไรโซนสารกูจะจัสร้า,า,างโบสถ์ตรงนั้น แต่บอกา่าเอาสงสารต้นไม้อย่าไปตัดต้นไม้สงสารมันก็เห็นใจท่านท่านมีการสงสารยร่งแต่ต่อมาไม่คาดจกับแม่พ่อใาสโสงสารต้นไม้เอาไว้ที่ตรงนี้จะมีอันตรายก็เลยตัดต้นไม้ขายเจ๊กไปให้เจ๊กเก็บตอนนี้มาว่าบ้านเรื่องรถรถไถคันนั้นไม่เจิมเสร็จ ก็ปราบก็เขาว่าไอ้ที่ตรงนี้นะเป็นที่ขโมยติดของขโมยเป็นขโมยของในวัดเวลานั้นอาตมาก็ไม่มีอำนาจในการควบคุมเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดในเมื่อมปนขโมยของในวัดนั่นก็ไปเก็บในป่าขโมยจากของในโบสถ์ไปเก็บในป่าตรงนั้นบันดาวฝากระดานทั้งหลายฝาบ้านสวยๆฝากุติ มันก็ย้ายไปฝากไว้ตรงนั้นแล้วลงเรือเวลากลางคืนตโมยพวกนี้มันอาถรรพ์มากว่าเด็กเรินใจจะอาวาดเลยไม่เดิงใจทายกจเจอาวาดเดอทายกต้องยิ้มแยม้มแจ่มใสกับมันเหมือนกับคนมีหุ้นส่วนแต่ความจริงไม่ได้มีหุ้นส่วน <c oughs> เห็นว่าก็ไผ่มีไว้เมียนตะไรก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ขายลำก็ไม่ได้กินนอกก็ไม่ได้ ก็เลยบอกเจ้าของรถบอกคุณเจิมแล้วคุณลองสายป่านี่ดูทีถ้าสายให้เตียนได้ฉันจะออกค่าน้ำมันออกค่าแรงงานออกค่าบริออก,าการเสร็จแล้วเขาเคยทำวันละชั่วโมงละเท่าไหร่เราก็จะให้ตามนั้นก็าก็บอกว่าผมขอทำถวายครับก็เลยบอกว่าคุณบรรจะขาดทุนเกินไป เขาบอกก็ไม่เป็นไรผู้เคาทำถวายยิ่งกว่าจะตีนหมดเขาก็ลงมือทำเวลาเขาลงมือทำก็จุดทูกบอกท้ามหาราชเพราะว่าท่านตั้งเจ้าหน้าที่เทวดาสู่องค์ใดองค์หนึ่งคุมไม่ความร้อนขึ้นสูงและคุมรถคันนี้ไปจนกว่ารถคันนี้จะถูกขายไปหรือว่าผัง ให้รักษาร,ระดับความร้อนไว้ถ้าไม่สามารถของเทวดาจะพึงทําได้คอายําทำโดยก็เป็นที่น่าสิจันเขาใส่วันทั้งวันคืนทั้งคืนความร้อนไม่ขึ้นตามที่ปรากฏเป็นความร้อนปกติทําจนเตียนเสร็จพอเตียนเตียนเสร็จ้จอกลับมาก็จัดเงินให้เขาเขาเกรงใจเขาเขาทํากี่กโมงแล้วก็คิดไว้ ก็บอกบุญบรรดาญายมทั้งหลายที่มาจากกรุงเทพเวลานั้นก็อ,อกาใสยเเพราะเงินจากกรุงเทพจริงๆตั้งแต่พศ .2511 ถึงพศ .2521 นี้เงิน99.99% 99เป็นเงินจากสายกรุงเทพ <c oughs> สายบ้านนอกจะมีมาให้บ้างก็นิดต่อยเท่านั้น ไม่ยากโยมจากสายกรุงเทพมาบอกท่านท่านกระเปาท่านก็บบริจาคไว้ตามกาลังแต่ก็ปรากฏว่าเงินพอเป็นชั่วโมงที่เขาทาท่านมอบเงินให้เขาเขาก็แน่เหมือนกันเขารับเต็มร้อยเปอร์เซ็นเมื่อรับเสร็จเขาขอทําบุญกับวัดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนี่เขาฉลาดมากถีอว่าให้ก็รับเป็นวิธีกรรมของการค้า แต่ถ้าว่าการค้าเนี่ยได้ต้องได้ต้องได้จริงๆได้เต็มร้อยเปอร์เซ็ถือเป็นเรื่อแล้วเขาก็ถวายทำบุญเต็มร้อยเปอร์เซ็ทั้งหมดอยา่างนั้นเขา่าจากไปเขาก็ไปรับจ้างไถนาก็ปรากฏว่ามีรถคู่แข่งกันไถข้างๆกันเีจยวของคนนั้นซื้อรถมาใหม่รถไถใหม่เอี่ยม รายนี้ก็ซื้อมาใหม่เอี่ยมแต่ว่าไทยแล้วรถซื้อใหม่เอี่ยมแต่รถเสียเขาใช้แล้วไทคู่แข่งขันกันในความจริงไถคนที่แต่วว่าต้องคิดในกันการแย่งพื้นที่เพื่อรับแจ้งไถาอาจจะต้องมีปรากฏว่าคู่แข่งขันรถใหม่รถเสียตลอดเวลา ทำไม่ได้คขึ้นวันลดเสียไปวันมั่งสองวันบ้างรายการนี้ที่ความร้อนเคยขึ้นสูงก็ไม่ยอมขึ้นสูงปกติตลอดเวลาที่เขาบอกว่ารายงานบอกว่าเป็นขออศัศจรรย์ที่ผมเจมิให้นุ่พ่อเจอิเรื่องการเจอในบรรดาแทนพุทธบริษัทก็เป็นพิธีกรรมธรรมดาแต่ถ้าว่าอนุภาพอย่างหนึ่งของท่ามหาราช เมื่อถามท่านท้านทวราชท่านอราเทวราชบอกว่าผมให้ท่านวาหุนวาหุนเป็นคู่กุคุมค,ค,คำวาหุนน้่เป็นเทวดาถท้าวาหุนคือเทวดาองค์หนึ่งในเช้นจาตุมาราชเท้าว่ากันตามเรื่องเขานองสือสุนทรพู้ท่านวาหุาหน,น,นก็นค,คือคุ้ไกลพ่อคุณแผน รวมความว่ามาทำเสร็จก็ทราบข่าวเสร็จก็ปั้นรูปทัานไว้แต่รูปจะปั้นให้เหมือนก็ปั้นไม่ได้ช่างก็ไม่เป็นช่างปบระเสอร์จะเริ่มปั้นใหม่ๆก็มันจะหัดจะใครจะนึกจะปั้นก็ปั้นก็บอกปั้นตามใจชอบแจ่ก็ปั้นรูปหน้าคล้ายพี่โวพี่ชายพี่ตายเราแกเห็นรูปพี่โว ก็เลยเอากระดูกที่วงครับบรรจุไว้ให้เชื่อว่าในวงสังสุวรรณที่รูปนั้นทาความจริงเป็นรูปข,ขนนุนขุนไกรท่านี้เชื่อว่ารูปขุนขุนไกรจริงๆก็เพราะว่ามีข้างหน่ออาตมาไม่อยู่ไปกรุงเทพก็มีคนจะมาขอถ่ายรูปขุนไกรคนที่อยู่ที่วัดนี้พะกะด็ดีไม่มีใครรู้จักขุนไกร เขาก็บอกว่าเวลานี้คุณไกลไปเข้าทรงที่จังหวัดแมธิเมสอดการเข้าทรงท่านมีผลดีมากผู้ใดก็ตามตรงไปตรงมาจริงจังทุกอย่างแต่ว่าพอช่างจะถ่ายรูปท่านก็บอกมึงจะถ่ายอะไรวะถ่ายรูปเวลานี้มึงก็ถ่ายรูปอีกุนทรง มันจะติดกูได้ยังไงก็รูปกูนี่เขาปั้นไว้ที่โนที่วัดท่าสูงจังเอ,อ้าไทยธาน,นี <c oughs> ในเขตอำเภอเมืองห่างจากอำเภอเมืองไปประมาณหกกิโลเขาปั้นไว้มันไปนขอถ่ายที่นั่นนําเหมือนเปียบเชียวในเมื่อคนนั่งเขาเห็นพระก็เลยบอกว่ารูปอื่นไม่เห็นมีเห็นมีแต่รูปพี่โบเขาเวลานั้นมีรูปปั้นอย่างมีรูปเดียว ไม่มีลูกไครเ <c oughs> ขาก็เลยถ่ายภาพไปยังได้ทราบว่า่ันทาวาหนนี่ก็คือขุนไก่มีดาข,ของขุนแผงคืงคอพยาการจนบุรีก็เล่ความว่าเรื่องนี้ก็อัศจรรจย์เป็นเรื่องทองทองนะต่อมาก็อีกจุดหนึ่งจะจบหรือไม่จบไม่ทราบ บุคคลที่มีความสำคัญอีกคนหนึ่งก็คือว่าเท้านาคาเท้านาคานี่คนยังหลายคิดว่าพญานาคบางคนมาถามว่าหลวงพ่อที่ต้นโพธิมีถ้ำพญานาคหรือแต่ความจริงท่านเท้านาคาในท่านอยู่ที่ต้นโพแต่ว่าจะอยู่็นกิ่งโพนะเป็นเขตท,ที่ท่านพักอาศรขาวัดบริเวณที่นี้ ท้านาคาได้เป็นเทวดาชัษษษษษ้นจตุกมหาราชเขาตั้งสารไว้ให้ข้าตนโพเพราะท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ตามสุขคนตามอนุภาพของท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้มีคุณเป็นเทวดาด้านทิศตะวันตกเป็นลูกศิษย์ของท้าววิรุณปักแต่พูดถึงอนุภาพของท้านาคาก็มีว่า เมื่อสมัย่จะมามาอยู่ใหม่ๆกำลังอยู่กระตอบโคนต้นโพเจ้าสิงโตอ่อนคำพี่สาวเอี่ยมอ่อนคำลูกุุนยมอาจก็มานอนเป็นเพื่อนอยู่ที่ใต้ถึงกุฏิก็มีฝาตอนตีสองเธอตื่นขึ้นมาเห็นคนคนหนึ่งพรผอม,อมๆสูงเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเธอก็ถามว่าเป็นใคร มาทมําไมท่านนั้นบอกขัดก็าถามว่าเป็นใครท่านตอบว่ากูทํามาทําไมเขาบอกกูไปยืนยามเดินยามตุนป้องกันอันตรายเจ้าชิงโตคิดเห็นว่าเป็นคนนี่นก็คืนตีสองก็ไม่ไว้วางใจเจีงยงยิบป,ปืนยกปืนไม่ขึ้น,ป,นปืนพกจับไฟฉายยกไฟฉายไม่ขึ้น แตนก็ลองบอกว่ามึงจะยิงกูเลยมึงยกปืนไม่ขึ้นมีจะยิงยังไงมันจะฉายดูหน้ากูอย่างงั้นเลยกูให้ยกไปฉายไม่ขึ้นมันจะมันจะฉายได้ยังไงนี่เป็นจุดหนึ่งจุดเล็กๆแล้วก็มาในการข้างเหนืนอจะเมาเดินจงกรมที่โคนต้นโพที่ครัวเมื่อก่อนที่สร้างใหม่ๆเป็นเพิงหมาแงน สำหรับทำครัวเล็กๆน้อยๆเพราะอยู่น้อยคนเป็นรังพวงสังกสีตอนตีสองออกมาเดินจงกรมอาจ,จะมาเดินข้างล่างแทนกับบนเดินบนสังกสีเดินไปแทนกับเดินตามไปเดินมาแทนกับเดินตามมาิ้งปังปังปัง,ป,งปังสังกสีในเมื่อไหลเที่ยวมาจะมาหย,ยุดท่านอยู่หยุดมือนกันในที่สุดก็บอกว่าทําไมไม่เดินไปละ เ็เสียงตอบรอกบว่าก็ท่านไม่เดินผมก,ก็ไม่เดินผมอยู่ยามผมตามมารคานี่ท่านไปทางไหนผมก,ก็ไปทางนั้นนี่ก็รวมความว่าทเทวดาชั้นตุมจ้าตุมาหราชองนี้ก็มีคุณใหญ่ต่อมาเมื่อมาถึงใหม่ๆไม่กี่วันนักวันหนึ่งนอนหลับตั้งแต่ตอนเย็นตั้งแต่หกโมงเย็นถึงประมาณหนึ่งทุ่มก็เหมือนก็มีคนมากระตุ้นหัวิ้วเท้าที่หัวไม่เท้า ก็ลืมตายขึ้นมาท่านก็บ,บอกว่าท่านให้นาคที่จะบวชพระไปบอกเจ้าวาดบอกว่าคืนนี้ขโมยจะเข้าโบสถ์จะลักพระพุทธรูปในโบสถ์อาจะมามาอยู่ใหม่ๆอำนาจอะไรของเราก็ไม่มียิงบอกให้นาคไปบอกเจ้าวาดเจ้าวาดจะอาาดนอนเฉยฟังแล้วได้ยินหรือมไม่ด้ยินก็ไม่ทราบจะนอนเฉย ไม่สนใจกับคำบอกเล่าในที่สุดคือนั้นแปลว่าพระโมยเข้าโบสเอาพระพุทธรูปหน้าตักประมาณยี่สนิ้วเป็นพระเก่ามากหลายร้อยปีไปเส้นหนึ่งโองคกระรงความว่าท่านท้านาคาท่านกา็ศัสทกิตเป็นผู้มีคนอารบมันดาญาโยมพุทธบริษัทแะริ่นลหลสองนาทีรายการนี้เป็น,นการธรรมะ มาพูดกันวันนี้ก็พูดกันเฉพาะเทวดาชั่นจาตุภารราชหรือวันใดจะของทองทั้งหลายจะเป็นคุณแผงก็ดีจะเป็นพิาการะนบุรีก็ดีจะเป็นคุนไกรก็ตามจะเป็นสร้อยฟ้าเหล่าทองหรือใครก็ไห่รู้ว่าที่ใครมาเหล่าทองกับวันทองก็ดีท่านวาขนก็ดีแล้วว่าท่านมาคารก็ตาม ทั้งหมดนี้จริงๆงแล้วท่านเคยเป็นคน <c oughs> สำหรับท่านวาหุนก็ดีท่านนาคาก็ดีเป็นคนที่มีความดีมีบุญยังเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชได้ในเมื่อท่านจะเป็นเทวดาเป็นเพราะอะไรคุณธรรมนิรธรรมบุคคลนั้นเป็นเทวดามีสองอย่างที่พระเจ้าทรงตัสคือหิริและอุตตปะ ก่อนที่เราจะตายเรามีเิลิเราอุตตระสำรดงการในตอนก่นกอนๆมาอาจจะไม่มีอารมณ์ใจอาจจะด้านเราบาปอกุศลทำบาปนั่นทำบาปนี่ทำบาปนูน่นฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติในกรรมบ้างผูดูุสาวาทบ้างเดือดร้อนมีไรบ้างก็เป็นธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก มันเอาแน่นอนไม่ได้แต่ว่าเป็นการบังเอิญจริงจรงพอจะตายเกิดมีหีริลโลตปะหิริอายความชั่วโอตปะเกรงผุความชั่วจะ้เกิดความทุกข์ในเมื่อกำลังใจมีความอายมีความกลัวอย่างนี้ก็มุ่งจักความดีอันดับแรกก็มุ่งจับพระไตรสนาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ นึกถึงพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะก็ได้นึกถึงทานการบริจาคที่เราเคยทำก็ได้อย่างนี้จิตกุศลเป็นกุศลทันทีหรือว่าเวลานั้นจิตยอมรับนับถือในสิ่งเขารับึิงในสิ่งจิตก็เป็นจิตก็บริสุทธิ์ทันทีเพียงเท่านีน้ที่เราเป็นคนมีหิริโลตปะตายจากความเป็นคนมรัยเป็นทวดามานั้น นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านท่านฟังแล้วรลยการนี้ธรรมะเราก็ใช้ธรรมะกันเพียงแค่หนึ่งนาทีนอกจากนั้นเราก็ลับนิทานสู่กันฟังฟังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคงไม่ลำาคเกินไปอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> มองดูเวลาเลยสามสิบวินาทีที่ตั้งไว้ เราต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ีพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี